ส้มจะขออนุญาตคุณผู้ชมในการประมวลภาพและก็เล่าเหตุการณ์ว่า
อืม
เอ๊ะ จริงๆแล้วตอนนี้มีสถานที่ไหนบ้างที่อยู่ในสภาวะที่น้ำรอระบายกันนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากจุดเริ่มต้นแรกนะคะ ก็คือถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้านะคะเมื่อวานนี้ในบริเวณช่องคู่ขนานช่วงแยกหลักสี่ถูกน้ำท่วมขังสูงเกือบครึ่งล้อ
อืม
ลองนึกสภาพดูว่าแหมเกือบครึ่งล้อแล้วเส้นนั้นอ่ะมันเป็นเส้นหลักที่ส่วนใหญ่เอ่อผู้คนจะใช้เดินทางกันเป็นหลักจากในเมืองออกไปภายนอกเมืองใช่ไหมแสดงว่ารถเนี่ยมันจะต้องติดแน่นอนนะคะส่วนอีกเส้นทางหนึ่งก็คือถนนรัชดาภิเษกตั้งแต่แยกรัชโยธินไปจนถึงหน้าศาลอาญาถูกน้ำท่วมขังสูงระดับเกินทางเท้านะคะตรงนี้ก็เป็นจุดที่อาบอกตรงๆว่าในทุกๆครั้งที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับฝนตกน้ำท่วมตรงนี้ก็เป็นจุดที่ถ้าต้องสัญจรเดินทางไปมามันเลี่ยงไม่ได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เราก็ต้องใช้เวลาอยู่ตรงนั้นนานมาก
อืม
ถัดมาเป็นบริเวณแยกเกษตรค่ะถนนพหลโยธินขาเข้าถูกน้ำท่วมขังสูงเช่นกันทำให้รถยนต์วิ่งสัญจรได้เพียงแค่หนึ่งช่องทางและมีบางจุดที่มีรถจอดเสียหลายคันส่วนบริเวณวงเวียนบางเขนค่ะฝั่งมุ่งหน้าทางถนนแจ้งวัฒนะช่วงขาเข้าและขาออกถูกน้ำท่วมสูงตรงนี้นะคะรถเล็กไม่สามารถที่จะขับผ่านได้เลยแล้วก็มีรถจอดเสียอยู่ค่ะส่วนบริเวณทางช่วงศูนย์ทางหน้าแจ้งวัฒนะนะคะหน้าศูนย์แยกคลองประปาตรงทางเข้าเมืองทองธานีถูกน้ำท่วมสูงค่ะระดับเสมอทางเท้านอกจากนี้นะคะหลายซอยในกรุงเทพมหานครก็ยังมีสภาพเช่นเดียวกัน
อืม ส่วน ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่แตกต่างกันเลยนี่คือรายงานแค่บางส่วนนะแต่จริงๆแล้วมันกระจายเป็นวงกว้างมากๆโดยทั้งนี้นะคะยังมีโรงเรียนสตรีวิทยาสองที่เมื่อวานนี้มีการเปิดเรียนออนไซต์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ก็ขอปิดแล้วนะเพิ่งจะเปิดเมื่อวานขอปิดก่อนเพราะอะไรเพราะว่าน้ำท่วม
อ้าว อืม ค่ะ
ก็จะเดินทางลำบากและอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองต้องไปส่งมันก็จะเหมือนแบบมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนนะนะก็เลยเหมือนแบบขอหยุดไปก่อนหนึ่งวันทีนี้ก็ต้องมารอดูว่าสถานการณ์นั้นจะดีขึ้นไหมอันนี้อยากจะฝากไปถึงผู้ว่าคนใหม่ด้วยเพราะจะมีการเลือกตั้งแล้วช่วยแก้ปัญหานี้ให้หน่อยสิ
อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม ใช่ เพราะว่าเป็นปัญหาที่อยู่คู่กับบ้านเรา คนกรุงเทพอะไรต่าง ๆ มาอย่างยาวนานจริง ๆ นะคะ
คือหลายปีจริงๆนะที่เราอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็พบว่าปัญหาเนี้ยมันมันอาจจะมีการแก้ไขนะแต่ว่ามันก็เหมือนแบบยังไม่สักเซสซะทีเดียวไหนลองทำให้ดูหน่อยสิมีนโยบายอะไรลองมาบอกกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ประชาชนชาวกรุงเทพเป็นคนตัดสินใจว่าจะเลือกท่านไหน
อืม ค่ะ